มื้อนี้มาสวนบักม่วงเด้อ นี่ จ้างเพิ่นมาตัดดอกหญ้าให้ กำลังตัด มันหกคักหกแน่โพด 2 เดือน 3 เดือน น้ำท่วม เข้ามาบ่ได้ มันเลย พอดีน้ำมันแห้งมันหยังก็เลย จ้างเพิ่นมาตัดบักหญ้า บักม่วง ม่วงกำลังสิเริ่มออกจ้อดอกจ้อหยังแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่มแล้ว กำลังสิเป็นตุปุติปีแล้ว ให้เพิ่นตัดหญ้าให้ มาสองคนมื้อนี้ เดี๋ยวตัดแตกบึ้มบึ้มอยู่ หญ้าก็หกพอหญ้า เรียกว่า ตั้งแต่เดือน 6 พุ้น กำลังได้มาตัดอีก บัดนี้ หกคักหกแน่ เป็นจั่งใดล่ะ มันพันติ <laughs> ปากให้ก็มันพัน เออ มันพันใบอ่ะ ระวังหนาม หนาม หนาม <laughs> โอ้ เอาตัด โอ้ มันตัดดีเลย เกลี้ยงมือลุย จั่งซี้ ให้มื้อนี้ให้ขวดหนึ่ง <laughs> ขวดเต็มร้อย คนละขวด เป็นไง หนามือบาง หญ้าน่ะ
หญ้ามันเจ้า หาหญ้ามันฉีดตัวเดียว
อันไหน อันเนี้ย เออ แม่นน้ำมันทางมาตัวนี้ เอาไปมาแผ่ไปบนสวนด้วยนี่ โอ้ พระท่านไปบนสวนเนาะ
ไปบนสวนนี่เหรอ ตัดยากเพิ่นนี่
ตัดยากเนาะ เอา ตัดหญ้าเกิดนำไฮ่นาตัวนี้ หญ้าเกิดนำไฮ่นา หมู่ขายากตัวนี้ โอ้ น้ำพัดมาใส่แน่ล่ะ จักเป็นหยังแต่หยังแน่ น้ำ พุ่น เหยียบตาย แต่ว่ามันบ่ตายดอกว่า บักม่วงมันตายยากอยู่ดอก บักม่วงน้ำแช่เป็นเดือนยังบ่ตายเลย หญ้าคือแบบนำไฮ่นาน่ะ มันน้ำพัดมา มันสิเกิดแพร่ มันสิแพร่เด้ ซั่นว่า
อันเนี้ย
เออ
เนี่ย
เออ นี่ล่ะนำไฮ่นา
มันมีหน่อยเดียวกันนี่
มีหน่อยเดียวน่ะ เอายาฉีดเอา บ่ฉีดก็เสียแม่มันถิ่มโลดเนาะ
เออ เอาบักโจกมาถากออก
โจกมาถากเอาน้อยๆหนึ่ง มันบ่หลายดอก
บ่หลาย โอ้ เนี่ย
เอาใส่
ตัดยากสิเพราะว่า
ให้มันปรุงขึ้นมาก่อน ค่อย เหง้ามันบ่ตาย ว่าเหง้ามันฝังเน่า มันบ่ตายดอก
แล้วก็มาถางเอา
เออ
เขาจะเอาเสียมมาเสียออก
เดี๋ยวเอา บักม่วงกำลังแตกยอด กำลังจ่อสิเป็นดอกแล้ว
ใส่ดอกมัน
เอ้า มันก็เริ่มแล้วนี่ นี่ นี่ มาก็เป็นดอกตัวบัด
มันเป็นดอกดอก
มันกำลังเริ่ม ไผว่ากำลังเริ่มมันนี่เด้อนี่ เนี่ย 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 จังซี่ออกมา โอ้ หญ้าหม่องหกหม่องบ่ เออ ลางหม่องก็หก ลางหม่องก็แปน ใครอยู่ ผู้เขาตัดหญ้าให้ ตัดเปลี่ยนเกลี้ยงแท้ พู้น หญ้าคอมมิวนิสต์อะ <laughs> แตกบึ้มๆ เนาะ
หญ้าม่วงบ่ทาง
เอ๊ะ ไป มาเบิ่ง พู้น จักมันหญ้า